ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมและอย่าพลาดนะครับงานวิจิตรห้าภาค ที่นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่เก่าแก่ มีอะไรดีๆ มากมายทั้งอารยธรรมและธรรมชาติ เพราะนั้นเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาวต่างประเทศครับ มาเที่ยวบ้านเรากันครับ ได้ทั้งความพึงพอใจ ได้ทั้งความสุข ได้ทั้งมงคลชีวิต ได้ทั้งสุขภาพครับ มานะ มานคร มาศรัทธาครับ ครับก็คิดว่านักท่องเที่ยวจะมาฮานนี้ เก้า วัน เก้า คืนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามแสน คนนะครับ ก็รายได้ก็คิดว่าประมาณสัก สี่ร้อย ล้านนะครับ สี่ร้อย ล้านบาทครับ
เรื่องราวในอดีตจวบจนปัจจุบัน นครศรีธรรมราช จึงเป็นแผ่นดินที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นศูนย์กลางการดำรงชีวิตของผู้คน จึงทำให้นครศรีธรรมราช เกิดความงดงาม มีอัตลักษณ์อย่างโดดเด่น และทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่านครศรีธรรมราช เป็นอีกหนึ่งอารยธรรมในคาบสมุทรดินแดนใต้ ที่พร้อมมอบความสุขให้ทุกท่าน วิจิตรห้าภาค แอดนครศรีธรรมราช ศิลป์ศรัทธามหานคร
ก็แนวคิดในการจัดกิจกรรมที่นครศรีธรรมราชนั้นเป็นหนึ่งในห้าภูมิภาคนะครับ ภาคเหนือก็ที่เชียงรายนะครับ ภาคอีสานที่นครพนมนะครับ ส่วนภาคตะวันออกที่ระยองนะครับ ภาคกลางที่กรุงเทพส่วนที่ภาคใต้นะครับ เป็นตัวแทนของภาคใต้นั้นก็คือที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งนครศรีธรรมราชนั้นนะครับ มีประวัติความเป็นมา มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ เราพยายามสรุปใช้ระยะทางถนนราชดำเนิน สี่จุดห้า กิโล สิบห้า จุดนำเสนอเรื่องราว ที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานนี้ เก้า วัน เก้า คืน พอจบ เก้า วัน เก้า คืนยังไม่จบครับ เราสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยวใน สิบห้า จุดนี้ด้วย แต่ถ้าท่านจะมาช่วงนี้ต้องบอกว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ที่จะเชิญชวนทุกท่านนั้นมาเที่ยวที่นครศรีธรรมราชครับ ก็ในส่วนของการวางยุทธศาสตร์การโฆษณาประชาสัมพันธ์นั้น อันนั้นเป็นอันที่หนึ่งนะครับ ในการที่จะใช้ตัวของการปักหมุดการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อันที่สองนั้นก็คงจะเป็นลักษณะของการทำผ่านตัวแทนบริษัทนำเที่ยว แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ network นะครับ ที่จะเป็นการเชื่อมโยงไปสู่พันธมิตรต่างๆ แน่นอนครับ งานนี้เป็นเสมือนการเริ่มต้นนะครับ ในการใช้เวลาการนำเสนอเรื่องราวของนครศรีธรรมราช ที่มีอายุความเป็นมากว่าพันปีนะครับ เพียงแค่ เก้า วัน เก้า คืน ต่อจากนี้ไปนะครับ เป็นก้าวที่ท้าทาย ที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนั้นมาที่นครศรีธรรมราช ที่จะเป็นการต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่จะไปสู่เป้าหมายจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก ต่อไปครับ ครับแต่ละภูมิภาคนั้นเขาใช้ลักษณะของการนำเสนออัตลักษณ์เอกลักษณ์ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือที่เชียงรายนั้นก็จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นล้านนานะครับแต่ส่วนของอีสานเองพยายามนำเสนอร่องรอยของความเป็นเส้นทาง ตามรอยของ แม่น้ำโขงนะครับส่วนภาคตะวันออกใช้เรื่องของทะเลแล้วก็เรื่องของ สวนผลไม้นะครับมานำเสนอส่วนภาคกลางนั้นก็เล่นเรื่องของความเป็น center หรือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับแต่นครศรีธรรมราชนั้นถือว่าเป็นมหานครนะครับหรือว่าเมืองสิบสองนักษัตริย์หรือว่าเมืองหลวงของภาคใต้นะครับลงไปจนถึงคาบ มหาสมุทรมาลายูนี้ต้องบอกว่าความโดดเด่นของนครศรีธรรมราชนั้นเป็นเสมือนตัวแทนของ ภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับก็อย่างที่กล่าวครับนครศรีธรรมราชเนี่ยมีดีทุกอย่างนะครับดีแรกก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดในประเทศไทย ดีที่สองก็คือมีธรรมชาติดีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย ดีที่สามนะครับก็คืออาหารดีที่นี่มีอาหารอร่อยนะครับทั้งอาหารที่เป็นสมุนไพรและก็อาหารทะเล นะครับแล้วก็ดีสุดท้ายก็คือคนดีครับท่านมาที่นี่ท่านได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็มีได้รับความพึงพอใจได้รับความสุข และ มีความ เป็นมงคลชีวิตอย่างแน่นอนครับ
งานครั้งนี้ก็เป็นการผลักดันของทุกภาคส่วนนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดและในส่วนของเทศบาลส่วนของ ภาคเอกชนหอการค้าสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวสมาคมโรงแรมก็ผนึกกำลังกันแล้วก็แสดงให้เห็นว่า เมืองนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะ จัดงานใหญ่ระดับประเทศเพราะทั้งประเทศก็จัดกันห้าเมือง ภาคใต้เขาเลือกเมืองของเราเพราะเรื่องของเรามีความพร้อม ทั้งในเรื่องของสถานที่ประวัติศาสตร์สถานที่ท่องเที่ยว และไม่ใช่เมืองโบราณนะครับเรานั้นเป็นเมืองอัจฉริยะ นักท่องเที่ยวลงมาลงจากเครื่องให้มาโหลดแอปพลิเคชัน แอท นครซิตี้ครับแล้วท่านดูกล้องมือกล้องวงจรปิดทั่วเมืองได้จากมือถือ ติดขัดเดือดร้อนอะไรก็แจ้งเหตุไปในนี้ได้แล้วก็สงสัยอะไร ก็แชทได้นะครับ แชทโดยใช้ ChatGPT ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่เทศบาลได้เตรียมเอาไว้ สำหรับในการตอบคำถามนักท่องเที่ยวว่าเดินทางจากที่ไหนไปตรงไหนแล้วก็จะมีเตรียมเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเมืองของเราเป็นเมืองที่ได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยวอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างมีครบถ้วนสมบูรณ์ก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวเมืองนครครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิษณีทัศนิยมนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชค่ะณชั่วโมงนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางความอลังการของงานวิจิตรนะคะที่นครศรีธรรมราชภายใต้ชื่อว่าศิลป์ศรัทธามาหานครค่ะงานนี้เราจะกำหนดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะคะ ตลอดถนนลาดดำเนินมีการย้อมไฟ สิบห้า จุดนะคะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่ยืนอยู่ในวันนี้ก็คือที่สวนศรีธรรมาโศกราชนะคะ และ เก้า วัน เก้า คืนเราพร้อมที่จะเนรมิตให้เมืองนี้เรืองรองด้วยแสงสว่างอันสวยงามนะคะ อย่าลืมติดตามเรานะคะ